ชีวิตรัก 32 ปีบิ๊กโจ๊กมาดามกุ๊บลูกสาวนักธุรกิจสงขลากับความรักต่างชนชั้น ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนายตำรวจน้ำดี ขวัญใจประชาชนสำหรับพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน หรือบิ๊กโจ๊ก หวานเจี๊ยบชื่อที่หลายคนนั้นรู้จักจากบุคลิกที่เป็นคนน่ารักมีการพูดจาที่ไพเราะไม่ข่มลูกน้อง หรือเอาเปรียบเพื่อนฝูงทำให้ได้คำว่าหวานเจี๊ยบพ่วงท้ายที่เพื่อนๆตำรวจตั้งให้ ยิ่งกับภรรยาคนสวย ดร.สิรินัดดา หรือมาดามกุ๊บยิ่งต้องพูดเพราะหวานกว่าเดิม และหนึ่งสิ่งที่หลายคนนั้นไม่รู้ว่ากว่าบิ๊กโจ๊กจะได้ใจมาดามกุ๊บ นั้นบอกเลยว่าไม่ง่ายเพราะทั้งสองต้องผ่านอุปสรรคเยอะมากทั้งเรื่องฐานะทางครอบครัวที่กว่าจะฝ่ามาได้ ก็เล่นเอาบิ๊กโจ๊กปาดเหงื่อกันเลยทีเดียว ซึ่งในเรื่องความรักของทั้งสองน้อยคนนักจะรู้ว่าบิ๊กโจ๊กกับมาดามกุ๊บ นั้นถือเป็นคู่รักมาราธอนอีกคู่ เพราะพบรักกันตั้งแต่เรียนมัธยมปลายที่จังหวัดสงขลา ขณะนั้นบิ๊กโจ๊กเรียนอยู่โรงเรียนมหาวชิราวุธ ส่วนมาดามกุ๊บเรียนอยู่โรงเรียนวรนารีเฉลิม สิ่งที่ทำให้ทั้งคู่มาพบเจอกันคือกีฬาเทนนิส ส่วนตัวบิ๊กโจ๊กเป็นคนเล่นกีฬาเทนนิสเก่งมาก ส่วนมาดามกุ๊บเองมาซ้อมกับเพื่อนบ่อยๆที่สนาม บิ๊กโจ๊กจึงถือโอกาสช่วยสอนให้มาดามกุ๊บ เล่นกีฬาเทนนิสจนทำให้ฝ่ายมาดามกุ๊บเกิดเป็นความประทับใจขึ้น ทั้งกิริยามารยาท พฤติกรรมของบิ๊กโจ๊กยังสุภาพบุรุษมากๆทำให้เป็นที่หมายปองของสาวๆหลายคน แต่ความรักของทั้งคู่ก็ไม่ได้ราบรื่นเหมือนคู่อื่นๆ เนื่องจากบิ๊กโจ๊กมาจากครอบครัวฐานะปานกลาง คุณพ่อเป็นนายดาบตำรวจส่วนแม่เป็นครูส่วนมาดามกุ๊บนั้นฐานะทางครอบครัวจัดว่าดีเอามากๆ มีธุรกิจใหญ่โตเป็นเจ้าของท่ารถโดยสารขนาดใหญ่ของสงขลา รวมถึงธุรกิจที่ดินและอสังหาริมทรัพย์ในภาคใต้ จนทำให้ผู้ใหญ่ยังไม่ยอมรับบิ๊กโจ๊กในตอนนั้นเท่าที่ควร แต่เมื่อรักกันแล้วก็ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ว่ารักมาดามกุ๊บอย่างใจจริง ทั้งสองจึงร่วมกันฝ่าอุปสรรคและค่อยๆสร้างชีวิตคู่กันมาจนถึง 32 ปี มาดามกุ๊บนั้นยอมทิ้งชีวิตสุขสบายมาอาศัยแฟลตตำรวจเก่าๆโทรมๆก่อร่างสร้างตัว บุกเบิกธุรกิจด้วยตัวเองไม่เพิ่งเงินที่บ้านจนกระทั่งมีวันนี้กับบิ๊กโจ๊ก สิ่งหนึ่งที่มาดามกุ๊บนั้นประทับใจในตัวบิ๊กโจ๊กคือ แม้จะไม่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศร่วมกัน แต่ก็รู้สึกมีความสุข ทุกครั้งที่เห็นบิ๊กโจ๊กทำเพื่อบ้านเมือง และห่วงบิ๊กโจ๊กเสมอเมื่อต้องออกปฏิบัติงาน นั้นคือความรักที่เรียบง่ายของทั้งคู่และความลำบาก